แอบส่องเห็ดค่ะ จะไปเฮ็ดงานพี่น้อง ก็เลยฟ้าวมาส่อง เพราะว่ามีคนน่ะ เยอะแยะเลยค่ะ กำลังเกิด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียวในเบลเยียมอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องจ้า มื้อนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะค่ะ เป็นมื้อสุดท้ายของการไปโรงเรียนของเด็กน้อยเนาะค่ะ ก็สิเริ่มปิดเทอม 1 เดือนนะคะพี่น้อง แต่ว่ารัฐบาลเพิ่นก็ยังบ่แน่นะคะ เรื่องการประชุม เรื่องกฎหมาย เรื่องโควิดเนาะค่ะ ถ้าความเป็นไปได้ ถ้าเกิดโควิดมันแย่มากกว่านี้นะคะพี่น้องจ้า รัฐบาลเพิ่นก็สิประกาศเพิ่มฮอลิเดย์ วันปิดเทอมเด็กน้อยเพิ่มขึ้นเนาะค่ะ แต่ว่าแมวกะยังบ่ทันได้มั่นใจเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะคือฟังข่าวมาคร่าวๆเนาะจ้ะ แต่ที่แน่คือตอนนี้ก็คือเด็กน้อยสิเป็นวันศุกร์สุดท้ายเนาะค่ะ ที่สิปิดเทอมเดือนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อีกจักหน่อยแมวก็สิไปรับลูกโรงเรียนแล้วเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้นางสิแต่งโต <coughs> ขอโทษขออภัยนะคะ นี่ก็สิเป็นมื้อที่ลูกสาวแต่งตัวฮาโลวีนเนาะค่ะ ก็บ่ทันได้ไปซื้อปอมปูนปอมกินมาเฮ็ดอยู่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า สิพาลูกเฮ็ดแกะสลักฟักทองจักมื้ออยู่เนาะจ้ะ มื้อนี้แมวได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งของยายณีสวีเดนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อุ้ย สะใจแมวหลาย แมวกะเว้าถึงเรื่องคนเก็บเห็ดในสวีเดนเนาะค่ะ ขึ้นชื่ออัน คือหยังนี่ล่ะ แมวก็จำบ่ได้เนาะ เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยกับพี่ๆ น้องๆ กะไปส่องเบิ่งหาเอาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายณีเว้าถูกใจแมวคักเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แมวเป็นคนหนึ่งล่ะที่อยู่ยุโรปเนาะค่ะ เป็นเบลเยียมเป็นประเทศที่ห้ามเก็บเห็ดนะคะพี่น้องจ๋า ห้ามเก็บเห็ด โอกาสที่เฮาสิถูกจับถูกปรับก็สูงเนาะค่ะพี่น้องจ๋า คือค่าปรับนี่แพงมากเลย แต่ในฐานะที่เฮาเป็นคนไทยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า บัดนี้กะแมวกะมีคนที่รู้จักที่เป็นคนไทยที่เพิ่นเก็บเห็ด เป็นประเทศที่เพิ่นบ่ได้เสียค่าปรับเนาะค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นเปิดให้เก็บเห็ดเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นรายได้ของครอบครัวนะคะ หรือเป็นรายได้เสริมที่สามารถเก็บเห็ดเนาะค่ะ ส่งให้ญาติพี่น้องเมืองไทย หรือเป็นเงินสะสมเล็กๆ น้อยๆ นอกเหนือจากงานประจำเนาะค่ะ อย่าไปดูถูกกัน อย่าไปว่าให้กันเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ การได้เข้าป่าเก็บเห็ดเป็นการพักผ่อนจิตใจ พักผ่อนสมองไปในตัวเนาะค่ะ แมวยังอิจฉาพี่ๆ หลายคนนะคะ ที่มีโอกาสได้ไปเก็บเห็ดนะคะ ได้ไปนั่งซุมกินข้าวกันเนาะ ได้ไปเว้านัวหัวม่วน ไปพบพ้อหมู่พบพ้อพวก กินผักป่า เก็บผักป่า มีพี่มีน้องนั่งกินโฮมกันเนาะค่ะ ไปตกปลาโน่นนั่นนี่นะ แมวยังบ่มีโอกาสที่สิเฮ็ดจั่งซั้นแบบพี่ๆ เนาะค่ะ เพราะว่าด้วยแมวกะบ่สะดวกนำ เทิงประเทศนี้เขากะบ่เปิดให้เก็บเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามีโอกาสคือสวีเดน หรือประเทศอื่นๆ หลายๆ ประเทศเนาะค่ะ ที่เขาสามารถไปเก็บได้ หรือสามารถเอามากิน สามารถเอามาขายเพื่อสร้างรายได้เป็นเงินเล็กๆ น้อยๆ กะถ้าเป็นเงินบาทไทยกะถือว่าบ่น้อยนะคะพี่น้องจ๋า แล้วกะมียายผู้หนึ่งเพิ่นออกมาเว้าว่า เก็บเห็ดมันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็กินของป่าของหยังซี้เนาะ อันยายณีเพิ่นก็ว่าถ้าพ้อนะ ลาวสิเอาอันนั้นตบเลยนะคะพี่น้องจ๋า แมวกะ โอ้ย ถืกใจแฮงหลายเนาะ คนไทยนำกันเป็นหยังคือมาว่ากัน แมวกะเงิดความคิดของลาวเนาะค่ะ ถ้าผู้เพิ่นออกมาเว้านั่น ถ้าตัวเองสามารถที่สิไปได้นู่นนั่นนี่ได้ มันก็เป็นสิทธิ์ของลาวเนาะค่ะ แต่ว่าเจ้าอย่าออกมาว่าให้คนไทยนำกัน หรือคนไทยที่อยู่ยุโรป กินของป่า กินผักกินหญ้า เก็บเห็ดเก็บหาวเนาะค่ะ เอาแน่ๆ ว่าเฮาอยู่เมืองไทยเฮาน่ะ เฮาก็กินผักริมรั้วนะคะ ปลอดสาร ปลอดภัย เข้าป่าเก็บเห็ดเนาะ แมวอยู่เมืองไทยแมวก็ชอบกินผักบ้านปลูกนะคะ ปลูกเองเฮ็ดเองนะคะ มีสวนหลังบ้าน ปลูกมีผักเกือบซุแนวนะคะ แล้วก็ชอบไปเก็บเห็ดมากเลยเนาะค่ะ เป็นชีวิตจิตใจเนาะ แม่นก็ของกินเห็ดบ่เก่ง แต่ว่าแมวก็ชอบหามาขายเนาะค่ะ หาให้ญาติให้พี่น้องกินเนาะค่ะพี่น้อง มันเป็นความสุขของ คนเฮาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อย่าว่าให้กัน ถ้าเจ้าของบ่มัก บ่สิกิน บ่มักไปเก็บเห็ดกะอย่าออกมาว่าให้กันเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ ความสุขใครสุขมันเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้สิมาออกมาว่า <coughs> ขอโทษนะคะ คนเก็บเห็ด คนกินผักป่า มันน่ารังเกียจพะนะพี่น้องจ๋า โอ้ย แมวล่ะ ซังบ่อยู่สวีเดนแท้เนาะ คันแข้วนำยายอันนี่เพิ่นออกมาเว้า กะสะใจนำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะค่ะพี่น้อง คนอยู่เมืองนอกกะพึ่งพาอาศัยกัน มีหมู่มีพวก มันเป็นสิ่งที่ดีเนาะค่ะพี่น้องจ๋า โอเคเนาะค่ะ มื้อนี้แมวกะสิไปรับลูกสาวเนาะค่ะ จั่งพบพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ไผอยากฮู้เรื่องราวจั่งใดกะไปส่องเบิ่งเพจของช่องไอ้ยูทูบของยายไอ้ณีสวีเดนได้เนาะค่ะ ว่ายายอันที่เพิ่นเว้ามาน่ะว่าซื่อจั่งใดเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า สำหรับแมวกะ มีหมู่ มีคนฮู้จักอยู่สวีเดน เพิ่นเก็บเห็ด เพิ่นเป็นรายได้ เพิ่นเป็นการพักผ่อนไปในโต จั่งเฮาน่ะ ถ้ามีโอกาสได้เก็บได้ขาย มันก็เป็น เขาเอิ้นโอกาสเล็กๆน้อยๆที่สิสร้างความสุขให้กับของเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มิฉะนั้นสิ่งไหนที่เฮาเฮ็ดแล้วมีความสุข อย่าไปเบียดเบียนผู้อื่นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า กะของบ่อยากเฮ็ดกะบ่ต้องเฮ็ด บ่ต้องเว้า บ่ต้องไปดูถูกให้คนเขารู้สึกแย่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปมื้อนี้กะขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมเนาะค่ะ อยากฮู้รายละเอียดจั่งใดกะไปส่องเบิ่งของยายณีสวีเดนได้นะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ แมวกะติดตามลาวอยู่เนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ขอบคุณหลายๆเนาะจ้า สะใจแล้วลงได้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ จั่งพ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ